สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องนักเรียนอลวนมัธยมอลเวง EP 1 เรื่องราวเกี่ยวกับไอ้หนุ่มตีขาใหญ่พ่อรวยลูกผอ.ที่ไปหลงรักสาวห่วยเกรดอันดับท้ายๆของโรงเรียนเข้า ซึ่งโรงเรียนนี้จะแบ่งชนชั้นนักเรียนด้วยเกรดและความรวย โดยการที่ใครเรียนดีเกรดดีก็จะได้กินข้าวก่อน ได้สิทธิพิเศษต่างๆมากมายในโรงเรียน แต่ไม่ว่าไอ้หนุ่มตีจะจีบสาวหมวยห่วยแตกประจำโรงเรียนสักเท่าไหร่ เธอก็ดูไม่สนใจเขาเลยสักนิด หนุ่มตีก็เลยยอมทุ่มทุกอย่างที่มีเพื่อให้สาวคนนี้ตอบรักเขาให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงหนุ่มตีจะจีบสาวห่วยติดไหม จะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ชื่อว่าโรงเรียนกึมโด นักเรียนทุกคนกำลังวิ่งหน้าตั้งใส่เกียร์หมาไปที่โรงอาหาร เพื่อที่จะจับจองโต๊ะในการกินข้าวกัน แต่พอไปถึงทุกคนก็ต้องเข้าแถวยืนรออยู่หน้าโรงอาหาร เพราะว่ากฎของโรงเรียนนี้คือคนที่ได้เกรดดีและเรียนดีจะได้เข้าไปกินก่อนนั่นเอง ส่วนคนที่เรียนห่วยก็จะได้เข้าที่หลัง แถมไม่เหลืออะไรให้กินอีกด้วย ระหว่างนั้นเองครูก็เรียกชื่ออันดับ1ถึง10ของโรงเรียนเพื่อเข้าโรงอาหารไปกินข้าว และพอหนุ่มหน้าหลิมที่เป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนคนนี้เขาชื่อว่าแดฮวี เป็นคนที่เรียนเก่งมาก แถมยังได้รับตำแหน่งเป็นถึงประธานนักเรียนอีกด้วย บักหน้าหลิมแดฮวีเป็นคนเดียวในโรงเรียนที่บ้านไม่ได้รวย แต่สามารถขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งได้ แม่สาวหน้ามนคนหน้าหมวยที่ยืนอยู่หัวแถวคนนี้ เธอชื่อว่าอึนโฮ เป็นนางเอกของเรื่อง แถมยังเป็นคนที่ห่วยแตกมากๆอยู่อันดับท้ายๆของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ แม่สาวผมสั้นที่ยืนข้างๆก็คือเพื่อนซี้ของเธอ ชื่อว่าซาลังนั่นเอง ทั้งคู่โดนไล่ให้ลงไปยืนเรียงคิวตามอันดับทำให้ทั้งคู่ถึงกับเซ็งกันเลยทีเดียว หลังจากที่นักเรียนค่อยๆเข้าไปกินทีละคน จนถึงคิวของน้องหมวยอึนโฮแล้วก็เพื่อนแล้ว พร้อมกับอาหารที่เหลือน้อยลงไปทุกที ทันใดนั้นเองไอ้หนุ่มตีหน้ามึนเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา มันก็เดินแซงคิวเข้าไปในโรงอาหารหน้าตาเฉยเพราะหนุ่มตีคนนี้เขาชื่อว่าแทอุน และสาเหตุที่เขาได้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่นในโรงเรียนนี้ ก็เพราะว่าพ่อของเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนนี้นั่นเอง หนุ่มตีมันได้กินก่อนคนอื่นไม่พอ มันยังได้ไข่ดาวเพิ่มอีกหนึ่งฟองด้วยพิเศษจริงๆ หลังจากกินข้าวเสร็จน้องหมวยอึนโฮของเราก็วางแผนที่จะโดดเรียน เพื่อที่จะไปทำงานเสริมแจกใบปลิวแล้วก็นัดรุ่นพี่ที่สอนเธอเตรียมเข้ามหาลัยไว้ เพราะว่าบ้านของเธอฐานะค่อนข้างที่จะไม่ดีนัก และแผนของเธอก็คือให้เพื่อนซี้อย่างซาลังช่วยโยนกระเป๋าลงมาจากหน้าต่างห้องเรียนนั่นเอง ซาลังก็ทำได้ดีโยนกระเป๋าลงมาทั้งๆที่ซิปเปิดอยู่ เล่นสบายปลิวหล่นกระจายเต็มพื้นไปหมด น้องหมวยที่เห็นแบบนั้นก็ภูมิใจมากที่มีเพื่อนฉลาดแบบนี้ เธอรีบเก็บของขึ้นมาเพราะกลัวครูจะมาเห็น ระหว่างนั้นเองไอ้หน้าหลิมประธานนักเรียนรูปหล่อก็เข้ามาช่วยน้องหมวยเก็บใบปลิวแถมยังบอกอีกว่าจะช่วยแก้ตัวกับครูให้เองเป็นคนดีจริงๆหลังจากนั้นน้องหมวยอึนโฮก็มาที่จักรยานคู่ใจของเธอเพื่อเตรียมตัวจะออกจากโรงเรียนระหว่างนั้นเองไอ้หนุ่มตีหน้ามึนก็โผล่มาเพราะว่าจะโดดเรียนเหมือนกันทั้งคู่ก็ยืนเถียงกันเพราะหนุ่มตีมันมีมอไซค์จะทำให้เสียงดังแล้วคนอื่นจะจับได้เธอก็เลยบอกให้เธอไปก่อนแล้วค่อยสตาร์ทรถแต่หนุ่มตีมันก็ไม่ฟังขับรถท่อดังบิดออกไปหน้าตาเฉยตัดมาที่น้องหมวยกำลังขี่จักรยานอย่างสบายใจทันใดนั้นเองไอ้หนุ่มตีมันก็บิดมอไซค์หนีมอไซค์อีก2คันอยู่จนทำให้ไปเฉี่ยวน้องหมวยจนล้มลงหนุ่มตีที่เห็นแบบนั้นก็เบรกรถซะหน้าทิ่มแล้วก็วนกลับมาช่วยน้องหมวยทันทีพอเอาน้องหมวยซ้อนท้ายเสร็จ2คันนั้นมันก็ยังไม่เลิกตามหนุ่มตีก็เลยประชันหน้าพุ่งเข้าไปหาแล้วก็ยกล้อเท่ๆไปหนึ่งทีทำให้มอไซค์2คันนั้นล้มลงไปนอนกองกับพื้นเลยทีเดียวพอทั้งคู่ขี่ออกมาจนปลอดภัยแล้วหนุ่มตีก็จอดให้น้องหมวยลงและทั้งคู่ก็เถียงกันไปเถียงกันมาเหมือนเดิมระหว่างนั้นเองน้องหมวยก็มีโทรศัพท์เข้าแล้วเธอก็พูดกับคนในสายว่าจะให้เธอใส่ชุดนักเรียนแถมจะจ่ายเพิ่มให้อีกหนุ่มตีแทอุนที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจผิดคิดว่าน้องหมวยเป็นเด็กเสียเอาซะนั่งงงไปเลยพอวางสายเสร็จน้องหมวยก็รีบเดินไปหารุ่นพี่ที่เธอนัดไว้ทันทีรุ่นพี่คนนี้ก็คือหนุ่มมหาลัยที่เธอแอบชอบและเธอก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเธอจะมาเรียนที่เดียวกับรุ่นพี่คนนี้ให้ได้ระหว่างที่น้องหมวยกำลังนั่งเขินบิดไปบิดมาหน้าแดงเป็นแกงพะแนงอยู่นั้นรุ่นพี่ก็ดันทักหมวกกันน็อกจักรยานที่น้องหมวยลืมถอดซะงั้นทำเอาน้องหมวยถึงกับอายทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียวระหว่างที่ทั้งคู่นั่งคุยกันเรื่องที่น้องหมวยเตรียมตัวจะสอบเข้ามหาลัยอยู่หนุ่มตีมันก็เดินมาดึงน้องหมวยไปแต่รุ่นพี่ก็ดึงมือน้องหมวยไว้หนุ่มตีมันก็เลยบอกชื่อมันไปพร้อมกับซัดหน้ารุ่นพี่เป็นหนึ่งหมัดแบบคมๆทำเอาน้องหมวยตกใจมากและสาเหตุที่หนุ่มตีทำแบบนี้ก็เพราะคิดว่ารุ่นพี่คนนั้นเป็นเสี่ยที่รับเลี้ยงน้องหมวยนั่นเองหนุ่มตีกำลังจะประเคนหมัดนุ่มๆให้รุ่นพี่อีกหนึ่งทีแต่น้องหมวยก็เอาตัวเข้ามาบังเอาไว้ทำเอาหนุ่มตีถึงกับชะงักแล้วก็ยอมกลับเลยทีเดียวหลังจากนั้นน้องหมวยก็อธิบายให้หนุ่มตีฟังว่าไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดแต่ด้วยความขี้เก๊กของหนุ่มตีก็พูดแค่ขอโทษแล้วก็เอามือล้วงกระเป๋าอยู่แบบนั้นแม้กระทั่งขึ้นมอไซค์เขาก็ยังใช้มือเทจริงๆน้องหมวยยืนบ่นอยู่แบบนั้นสักพักจนหนุ่มตีขี้เกียจฟังแล้วก็ขี่มอไซค์หนีออกไปตัดมาที่น้องหมวยเข็นจักรยานโซ่หลุดกลับบ้านพร้อมกับแชทคุยกับรุ่นพี่ไปยิ้มไปเหมือนคนบ้าตลอดทางวันต่อมาที่โรงเรียนวันนี้เป็นวันประกาศผลสอบและประกาศอันดับในโรงเรียนบักหน้าหลิมแดฮวีประธานนักเรียนของเราก็ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมและน้องหมวยอึนโฮก็ยังได้ที่โหล่เหมือนกันน้องหมวยเครียดมากเพราะว่าถ้าคะแนนเธอยังอยู่อันดับท้ายๆแบบนี้เธอจะไม่สามารถเข้ามหาลัยไหนได้เลยนั่นเองตัดมาที่ห้องเรียนครูประจำชั้นที่ชื่อว่าครูชิมเขาเป็นครูที่เพิ่งเข้ามาใหม่และก็เห็นใจนักเรียนมากๆช่วยนักเรียนทุกๆเรื่องในขณะที่ครูคนอื่นในโรงเรียนนี้มักจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลักและก็หลงในอำนาจของเงินครูชิมที่เห็นนักเรียนเครียดเรื่องระบบการสอบ4ครั้งต่อเดือนและจัดอันดับนักเรียนแบบนี้เขาก็เลยสัญญากับนักเรียนว่าจะไปช่วยคุยกับครูใหญ่และครูคนอื่นๆให้ หลังจากที่ครูชิมออกไป บริทาลูกสาวของหนึ่งในคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองเส้นใหญ่ก็โวยวายเสียงดังลั่นห้องเพราะว่าสมุดของเธอหายเธอโทษคนนั้นคนนี้ว่าเอาของเธอไปจนสาวห้าวอย่างซึงลีทนไม่ไหวปาของลุกเดินหนีออกจากห้องไปมาทางฝั่งของครูชิมเขาก็ทำตามที่คุยไว้กับนักเรียนจริงๆเสนอเรื่องที่จะลดการสอบให้นักเรียนแต่ครูใหญ่ก็ยังไม่ยอมอยู่ดีเอาแต่พูดว่าจะเพิ่มการสอบจะเพิ่มการเรียนขึ้นเรื่อยๆครูพละที่นั่งฟังอยู่ด้วยด้วยความที่เขาเป็นคนพูดตรงๆก็เลยอุทานขึ้นมาว่าใครจะไปสนใจเรื่องคะแนนกันทำเอาครูใหญ่กับครูทุกคนถึงก็หันควับมามองหน้าเลยทีเดียวแต่เสียงออดก็ดังขึ้นพอดีทำให้ครูพละรอดตัวไปวันต่อมาในห้องเรียนวิชาของครูสายโหดเขาเป็นครูที่ถือไม้ตลอดเวลาอย่างกับนักสู้คมแฝกน้องหมวยอึนโฮกับซาลังเพื่อนซีคุยกันเรื่องที่น้องหมวยจะเข้าเรียนมหาลัยฮันกุกเพราะรุ่นพี่ที่เธอแอบชอบอยากมีแฟนเรียนที่เดียวกันทันใดนั้นเองครูสายโหดก็เดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็วางไม้ไปที่ไหล่ของน้องหมวยทำเอาน้องหมวยถึงกับสงบเสงี่ยมทันทีครูถามน้องหมวยว่าคะแนนอยู่อันดับไหนพอเธอบอกว่าอยู่อันดับท้ายๆครูก็ด่าน้องหมวยแล้วก็เปรียบเทียบทันทีว่าถ้าเธอเป็นเนื้อคงเป็นเนื้อคุณภาพที่แม้แต่หมาก็ไม่กินแถมจะไม่ได้การปฏิบัติเหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆอีกด้วยหลังจากหมดคาบซาลังก็โมโหแทนเพื่อนมากยืนด่าครูสายโหดเสียงดังอยู่แบบนั้นทำเอาน้องหมวยถึงกับอายหนักกว่าเดิมอีกระหว่างนั้นเองประธานหน้าหลิมกับแฟนสาวก็เดินเข้ามาเธอชื่อว่าน้ำจูเป็นสาวที่ฮอตมากในโรงเรียนนำจูขอตัวเข้าห้องไปก่อนและสาเหตุที่ประธานมาหาก็เพื่อที่จะบอกน้องหมวยว่ามีสิทธิ์เข้าเรียนมหาลัยฮันกุกได้เพราะว่าจะมีการแข่งขันวาดรูปขึ้นและเขาก็รู้ว่าน้องหมวยมีความสามารถเรื่องการวาดรูปนั่นเองหลังจากประธานพูดเสร็จน้องหมวยก็ยืนฟังอยู่แบบนั้นอย่างกับได้เข้าเรียนแล้วตอนกลางวันน้องหมวยก็มานั่งฝันไปถึงตอนที่เธอเป็นแฟนกับรุ่นพี่นั่งวาดรูปไปด้วยยิ้มหวานไปด้วยแต่ทันใดนั้นเองไอ้หนุ่มตีแทอุนก็เข้ามาดับฝันหยิบสมุดที่น้องหมวยวาดไปดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าลายเส้นห่วยมากแถมยังบอกอีกว่าให้ทำเนื้อเรื่องให้มันแปลกใหม่พอหนุ่มตีมันแกล้งน้องหมวยจนสะใจแล้วก็เดินออกไปมวยถูกคู่จริงๆหลังจากนั้นน้องหมวยก็มาระบายเรื่องที่หนุ่มตีมันวิจารณ์การ์ตูนของเธอให้เพื่อนซีอย่างซาลังฟังในห้องน้ำโดยที่มีแม่ซาลังที่เป็นภารโรงประจำโรงเรียนยืนฟังอยู่ด้วยตอนเลิกเรียนคู่รักประธานนักเรียนกับนำจูก็เดินกลับบ้านกันอย่างกระหนุงกระหนิงด้วยความที่นำจูเป็นสาวฮอตเธอก็ไม่อยากรีบกลับแต่ประธานหน้าลิมของเรามีภารกิจที่จะต้องไปสอนหนังสือสองแม่ลูกมหาปลัยต่อนำจูก็เลยขอให้ประธานเอาโพยที่จดทั้งหมดมาให้เธอไว้ลอกประธานของเราก็เล่นเอาออกมาให้ซะหมดเลยหลังจากนั้นประธานก็ขึ้นรถหรูไปโดยที่นำจูเดินออกจากโรงเรียนไปพร้อมกับ FC ตามถ่ายรูปเป็นกองร้อยตัดมาที่หนุ่มตีมันเอาอีกแล้วทำอะไรบ้าๆบอๆอีกแล้วขับมอไซค์บนฟุตบาทจนคนต้องกระโดดหลบกันไปหมดและจุดหมายที่เขาจะมาก็คือโรงเรียนกวดวิชานั่นเองสาเหตุที่เขาต้องมาที่นี่เพราะว่าโดนพ่อของเขาบังคับให้มาเรียนพิเศษเพิ่มเนื่องจากหนุ่มตีมันไม่ค่อยตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่ วันๆทำแต่เรื่องไร้สาระตัดมาบนรถนี่ก็คือสองแม่ลูกมหาปลัยนั่นเองไอ้หน้าขาวอย่างกับแวมไพร์นี่ชื่อว่าฮีชานแม่มันใหญ่มากแถมยังใช้เงินแก้ปัญหาในทุกเรื่องด้วยรวมถึงการจ้างประธานของเรามาติวเข้มให้ฮีชานอีกด้วยแม่ฮีชานวันๆไม่ทำอะไรคอยแต่จะให้ลูกตัวเองขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนแทนประธานให้ได้อยู่แบบนั้นประธานของเราก็ติวตลอดทางจนมาถึงหน้าโรงเรียนกวดวิชาพอหนุ่มฮีชานมันก็เข้าไปเรียนพิเศษต่อโดยที่ประธานก็ยืนมองอยู่แบบนั้นเหมือนว่าเขามีอะไรอยู่ในใจหรือว่าอยากจะมีเงินเรียนพิเศษแบบลูกคนอื่นบ้างพอกลับมาถึงบ้านประธานก็เอาเงินที่ได้จากการติวหนังสือมาเก็บใส่ลิ้นชักเอาไว้โดยที่นิ้วของเขามีแผลจากการเขียนหนังสืออย่างหนักอยู่ด้วยมาทางฝั่งของน้องหมวยเธออยากเข้ามหาลัยฮันกุกมากเธอไปขอเงินแม่เรียนพิเศษในการวาดรูปเพิ่มแต่ด้วยฐานะทางบ้านไม่ดีนักแม่ก็เลยไม่มีเงินให้เธอไปและพรุ่งนี้จะเป็นการสอบวัดผลครั้งใหญ่ของโรงเรียนนักเรียนทุกคนก็ติวกันอย่างจริงจังเรียกได้ว่ามองเพื่อนๆทุกคนเป็นคู่แข่งกันไปหมดเพื่อให้อันดับของตัวเองออกมาดีเช้าวันต่อมาถึงวันที่การสอบครั้งสำคัญได้เริ่มขึ้นพอเข้าห้องสอบปุ๊บทุกคนก็นั่งทำข้อสอบกันเงียบอย่างกับป่าช้าวัดดอนแต่พอหมดเวลาสอบอยู่ๆเสียงเพลงก็ดังขึ้นและน้ำก็ถูกปล่อยออกมาทั่วโรงเรียนจนข้อสอบเปียกไปหมดนักเรียนทุกคนดูเหมือนจะดีใจมากที่ไม่ต้องสอบไม่ต้องเครียดนั่งทำข้อสอบอีกแล้วและคนที่ดีใจที่สุดก็ดูเหมือนจะเป็นน้องหมวยของเรานั่นเองและฝีมือของคนที่ทำก็คือชายชุดดำที่คนทั้งโรงเรียนรู้จักกันในชื่อว่าเอ็กซ์ เอ็กซ์คือคนที่อยากให้โรงเรียนนี้ดีขึ้นและก็คอยป่วนโรงเรียนอยู่ตลอดมาทางฝั่งครูชิมที่กำลังยืนงงในดงน้ำอยู่อยู่ๆก็มีตำรวจสาวสวยเดินเข้ามาและเหมือนว่าครูชิมจะแอบปิ๊งในความสวยของเธอด้วยตำรวจสาวสวยคนนี้เธอถูกโรงเรียนจ้างมาให้ตามจับเอ็กซ์นั่นเองหลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้วครูใหญ่ก็เรียกให้นักเรียนทุกคนไปที่หอประชุมเพื่อตำหนิคนที่ทำแต่ก็ยังหาตัวคนทำไม่ได้ระหว่างที่ครูใหญ่กำลังพูดอยู่อยู่ๆน้องหมวยก็คิดไอเดียการวาดการ์ตูนของเธอออกแล้วเธอรีบเล่าให้ซาลังฟังทันทีว่าจะวาดจำลองเหตุการณ์ของเอ็กซ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนโดยที่ให้เอ็กซ์เป็นพระเอกและครูใหญ่เป็นตัวร้ายแต่เธอดันพูดดังไปหน่อยเล่นเอาได้ยินกันทั้งหอประชุมเลยซาลังห้ามแทบไม่ทันหลังจากวันนั้นทุกคนในโรงเรียนก็ดูเหมือนจะให้ความสนใจเอ็กซ์มากขึ้นและก็ต่างพากันหาว่าใครคือเอ็กซ์ตัวจริงกันแน่ตอนค่ำหลังเลิกเรียนระหว่างที่ประธานและหนุ่มตีกำลังเดินเล่นโทรศัพท์อยู่ทั้งคู่ก็มาเจอกันแต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ทำให้มีปากเสียงกันเข้าแล้วก็พากันแยกย้ายกลับไปวันต่อมาในคาบของครูสายโหดน้องหมวยกำลังสนุกกับการวาดการ์ตูนเรื่องใหม่ของเธออยู่ แต่ครูสายโหดก็ดันเดินมายึดสมุดเล่มนี้ไปซะได้ แถมยังยึดมือถือที่หนุ่มตีกำลังนั่งเล่นไปด้วยอีก น้องหมวยของเราก็ไม่ยอมแพ้พยายามวิ่งตามครูสายโหด แล้วก็อ้อนวอนเขาให้คืนสมุดให้กับเธอ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงครูก็ไม่ยอมคืนให้ ระหว่างนั้นเองหนุ่มตีก็เดินออกมาบอกว่าเขาอยากได้โทรศัพท์คืนเพราะเป็นของขวัญชิ้นใหม่ที่พ่อเขาซื้อให้ ได้ยินแบบนั้นครูสายโหดก็รีบคืนให้ไวเลย เพราะว่าพ่อของหนุ่มตีก็คือผอ.เจ้าของโรงเรียนนี้นั่นเองลำเอียงจริงๆ น้องหมวยที่เห็นแบบนั้นก็พยายามบอกให้ครูคืนให้เธอด้วยครูก็เลยพูดเหมือนจะเหน็บแนมหนุ่มตีไปด้วย ว่าให้ไปทำตัวมีเส้นมีสายใหญ่โตจะได้ไม่ต้องทำตามกฎได้หลังเลิกเรียนน้องหมวยก็มาอ้อนวอนให้หนุ่มตีไปช่วยขอสมุดคืนให้หน่อย แต่ไม่ว่าอ้อนวอนแค่ไหนหนุ่มตีก็ไม่ยอมช่วยเธอเลย แถมยังขับมอไซค์หนีออกไปอีกต่างหาก ตอนค่ำหลังจากที่ทุกคนกลับกันไปหมดแล้ว น้องหมวยก็เลยตัดสินใจที่จะแอบเข้าไปเอาสมุดในห้องพักครูคืนนี้ เพราะมันเป็นใบเบิกทางที่ทำให้เธอได้เข้ามหาลัยฮันกุกได้ ไม่รอช้าเธอรีบเปิดประตูค่อยๆย่องเข้าไปทันที แต่พอเข้าไปถึงก็ทำเอาเธอถึงกับช็อกเลยเพราะดันไปเจอเอ็กตัวเป็นๆกำลังยืนเผาตารางอันดับของนักเรียนอยู่ แล้วเอ็กก็หันมาเห็นเธอด้วย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ จบลงไปแล้วสำหรับนักเรียนอลวนมัธยมอลเวงตอนที่ 1 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย